ไปซื้อเสื้อผ้าอยู่เจ้าค่ะ
ฮะ
ไปซื้อเสื้อผ้าอยู่
ชื่ออะไรล่ะ โอ้ย อยู่นำวัดบ่มีติ
มีอยู่เพิ่นก็ซื้อใหม่เจ้าค่ะ
โอ้ ถึงว่าเอาไม้พา ไม้พาก็คือหลายอยู่ คนเอาแต่แนวอื่นมาท่านมาขาวก็ จ้างคนตัดแจกได้ตัว ผ่าก็เงามีตัดคนตัดแจกก็ พิมพ์ตัวหนังสือรักษาใจพ่นใส่หันก็ได้ส่วนตัวนี่พระเจ้าเฮ็ดไม้แจกเล็กน้อยมัดอีกแล้ว 300-400 พระท่านหอดเล็กน้อย เวลาก็ขอเจ้าของได้ก็ไปให้ลูกให้หลานได้นุ่งผ้าเทียบว่าให้ไปเฮ็ดเสร็จตีนมัดบ่ เห็นความสำคัญบ่รักษาใจ จะมาโก้มาเก๋มาไล่ไล่ลี่ลี่ไปจังสัน ให้เป็นศีลเป็นธรรมได้คติเตือนใจ รู้จักว่าเตือนใจใจเป็นนายกายเป็นบ่าว มโนปุพังกมาธรรมามโนเศรษฐามโนมายาธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นหัวหน้าสำเร็จอยู่ที่ใจ นั่น มันไม่มีความสุขหรอกในโลกอันนี้ เห็นไหมล่ะ <coughs> ต้องการ ดินฟ้าอากาศ ต้องการปีหน้าฝนจะดี นะ ถ้าปีนี้บ่ดีปีหน้าฝนจะดีว่า <laughs> ก็เลยบ่ดีจังซี่แล้ว นั่น โลกนี้ไม่เที่ยงแท้แน่นอนเด้อ หัวเราะกับร้องไห้ และคนปนเปกันอยู่ ชั่วโมงหนึ่งหัวเราะชั่วโมงหนึ่งร้องไห้ นั่น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้ดูใจ พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เพราะพระพุทธเจ้าดูใจ ให้ตั้งอกตั้งใจอยู่นะ <coughs> ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติ นับแต่ เราเตือนกันเมื่อวานนี่ถึงกับวันนี้จึงหยุด ไม่มีอะไร พบฉันก็สังรวมระมัดระวังไม่พูดไม่จาพูดกับพระพุทธเจ้าอด ไม่พูดไม่จา รีบขบรีบฉันเสร็จแล้วก็เข้าที่ ตนเอง ถ้าไม่ขี้เกียจนั่งปวดแข้งปวดขาปวดโน่นปวดนี่ก็เดิน นั่น หนังสือประวัติพ่อแม่หลวงปู่ใหญ่หลวงปู่ มั่น เดินไปเดินมาคน ทางเหนือไม่รู้อะไรทุกเจ้าหาอะไรทุกเจ้าหาอะไร นั่น เดินกลับไปกลับมาเดินกลับไปกลับมาก็หา ใจหาพุทโธ หาพุทโธก็หาใจนั่น ใจอยู่ที่ไหนล่ะ พากันหาไหมล่ะใจอยู่ที่ลม ถ้าเห็นลมก็เห็นใจถ้าเห็นใจก็ถูกแล้วไปวัดทำบุญ ไม่ใช่ขนของมาให้พระจุ้งก็ว่าทำบุญ นั่น อยากให้รู้ความหมายสองอย่างกายกับใจบาปกับบุญ วัดกับบ้าน วัดสถานที่วัดกายได้กราบวัดวาจาได้กล่าวคำบูชาวัดจิตใจดูความสงบ นั่นทิ้งไม่ได้ที่พาทำกันอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่มาทำก็ได้อะไรทีนี้ถ้าพระไม่พาทำก็ไม่รู้พระไม่บอก ทั้งบอกให้ทำทั้งพาทำอีก แต่ว่ายังไง เพราะฉะนั้นจึง ทรมานกิเลสพระด้วยทรมานกิเลสโยมด้วย ถ้าใครขี้เกียจนั่ง มาใส่บาตรก็กลับบ้าน อย่าเข้าวัดไปยุ่ง นั่นใช่ไหมล่ะ <laughs> ไปวัดไปยุ่งไปหาเรื่องยุ่ง <coughs> จึงได้เตือนปีที่แล้วรู้สึกว่าให้เอาอาหารใส่บาตรไม่ต้องเป็นห่อเป็นแห่เลย อยู่ อังกฤษนั่นอยู่บ้านเราก็ทำครั้งหนึ่งมั่ง บอกให้พระทำพระก็ไม่ทำเอาพอฉันแล้วก็ปิดบาตร ถ้าใครโกรธให้พระคนนั้นก็บาป ทำบุญอะไรจะไปโกรธให้พระพระเอาพอดีแล้ว ทรมานตนเองบ้างทรมานโยมบ้างนี่คืออยากโลภอยากใส่หลายแต่ว่าเอามันก็น่าว่าสัน ใส่เยอะๆเลยฉันมันก็ไม่หมดหรอก เด็กน้อยมันพ่อฉันบ่ล่ะวันศีลวันพระ วันถือศีลน่ะ เห็นว่าบางคนก็ฉันไม่ได้ หยิบแตงโมทีละชิ้นแล้วก็หยุด ฉันไม่ได้ก็ดีแล้ว ด่ากิเลสนั่นนะ ฉันเราก็มีภาระ ห้องน้ำนั่นอยากเช็ดห้องน้ำห้องทาแซวสะอยู่ผล ไปเฮ็ดได้หยัง ตะกี้ตะกอนอยู่แสละห้องน้ำ มีน้ำหมูน้อย มีน้ำหมา ซุมือนี่ทำทาแนวนั้นนี่หัวน้ำเป็น หัวส้วมก็เป็นทองคำแล้ว ทะเยอทะยานไปถึงไหน เสียมก็มีเยอะตัว ไปหาห้องน้ำเปียงน้ำอีกเปียงหยังเข้าไปอีก เห็นประเทศอินเดียบ่ จะไปทำท่าอายนั่นอายนี่ เฮ้ย กินลี่กินออกเอิ้นหมู่มาเบิงออกลี่ออกการกินเอิ้นหมู่มาเบิง ตีความหมายได้บ่ เร่งทำสมาธิเข้าเนาะ การเป็นการตายเมื่อวานก็ไปงานศพแม่ชีอยู่ที่ของเกาะคนชรา ไปกำหนดเอาวันที่20เวลาพระเจ้าประสงค์มา สัตหะมาลงอุโบสถแล้ว วัดใดมีความประสงค์อยากไปเยี่ยมอยากไปดู ในงานศพไปสงเคราะห์กันดูกัน โดยเฉพาะไปดูศพนั่นแหละเป็นข้อธรรมะ นั่นไปดูของจริงไปดูธรรมะไม่ใช่ไปฟังธรรมะ หรือไม่เข้าใจของจริงคือตาย ความตายของเรามันเที่ยงแล้วนั่น ทำตากลัวโรคโควิดปิดหน้าปิดตาปิดนู่นปิดนี่ไปกักไปขังกัน ไม่เห็นมีโรคอะไรเลย เดี๋ยวก็เครื่องปิดจมูกราคาแพงว่าไปอีก ไม่มีขายในตลาด นั่น เวลา เครื่องทำให้คนตายบ่อยๆทำไมไม่หยุดกัน สุรา ยาบ้า เมายาบ้าฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพี่ฆ่าน้อง ตายเท่าไหร่ เมาสุราขับรถไม่รู้จักเวลาไม่รู้จักความเร็ว เอาชนกันตาย นั่น จังหวัด ที่ตายมากที่สุดจังหวัดร้อยเอ็ดตายเพราะเหล้า สกปรกที่สุดคือจังหวัดร้อยเอ็ด ขยะไม่เก็บไม่รักษาทิ้งกระจัดกระจาย นั่นเราบอกไม่ให้ห่อของจัดห่อมาเป็นภาระอยู่นี่แหละ แม่เคลียไปสุมแต่ละวันแต่ละวัน กระเบื้องมุง แนวสุมก็พังหมดแล้ว สุมดูปะไหนนี่ ห้อยหลังก็ จับใส่ก็ได้ตัวเป็นชิ้นเป็นอัน ทำตาห้อยาก ไปขัดใส่หมกอีกแล้วแหลมไปซื้อเขามาบักมือผู้ไปขวดออก ถือว่าคนมักยาก ไม่มีปัญญาไม่รู้หรอก บอกคำบุญเท่าไหร่ไม่ทำผลสุดท้ายไป ตกมรดกกันแหละ รู้จักไหมล่ะมรดกอยู่ที่ไหน ร่ำรวยสวยงามนี่สองหม้อให้แปลสองหม้อเลยเป็นมรดกก็จะ เข้าใจเรื่องสวรรค์เรื่องพระนิพพานละทีนี้ ถ้าเข้าใจเรื่องสวรรค์นิพพานก็เข้าใจเรื่องมรดก นั่นสวรรค์ในอกนรกในใจ ไม่ดูสวรรค์ไม่รู้นรก นั่นเห็นไหม คุกคีอยู่กับนรกก็ว่าอยู่สวรรค์ ตีกันตรงกันข้ามแล้ว เพราะฉะนั้นให้ว่ากัน แรง บ่าขาวเห็นหลายอยู่นะ ออกมาตัดจ้างผู้ใดตัดไหน แล้วคิดตัวละจักบาท พ่นสีใส่ก็ได้ตัวแกกน้อย หมดตัดยากเด้อเสียข้อกลมบ่มีเสิร์ชสิเศษ มันถ่ายมากก็ไม่ต้องเอาขนผ่ามา ว่าสิเฮ็ดบวชไปหาตลาดหาซื้อผ้าเพราะว่า ผ้ายังกระนุ่งได้ตัว พระพุทธเจ้าจึงทรงอนุญาตมหาบังสกุลผ้าพันศพ เพื่อไว้คนติดสวยติดงาม ศพโตของเฮานี่ก็ศพคือการ ศพเคลื่อนตัวได้เหม็นบูดเน่า คุณ ไปหาศพใส่อีก คนบูดคนเน่าคนตายก็อีกศพนั่นหนึ่งคนเป็นก็ศพเคลื่อนตัวได้ อะไรมาห่อเรา เป็นพระละนุ่งสองสามเตียบนุ่งก็ซักผ้าซักผ้า นั่นติงาน <laughs> มันว่างวัดฮอดศีดฮอดเลียดพุ่นติ แต่จิตใจไปมัก โก้มักเก๋อยู่หัน ที่ทำลายกิเลสวันใดบ่นี่หรือทำลายกิเลสแถหัวหุ้มผ้าขาวติ โอ้ ตาสรุปทั้งเวทเนาะฮัน พวกสูบน้ำกับ ขนพักจอกไม่ป่าบังนั่นล่ะป่าบังนั่นล่ะมันห้อนเด้ ห้องนี่บกหลายแล้ว เพราะว่าแต่ว่าคือพกพัก ขนพักปอดพักปอดด้วยขนมาปกมันไว้นะมันห้อน น้ำบกแล้ว รถก็มีพักปอดกับปลูกไว้แล้วก็เฮ็ดจังได้เองกัน นี่ที่ให้หลวงพ่อ มาสูบน้ำหดให้ หดได้แล้วก็ซอยกันรักษาในส่วนตัว <coughs> พักปอดก็งามรถก็มี แจมาลงร้อยไว้อยู่เย็นได้กินน้ำ ผลมาใส่สายไงบ่ได้เบิ่ง 3-4 รถ จักยั่งบ่ยั่งบุญ <coughs> ซอยกันตัว ตื่นขึ้นมาได้หยังถามตนเอง อันบ่ได้งานก็ได้ลมหายใจก็ออกยังไข่อยู่เด้ อันตั้งใจภาวนา นี่งานบ่ได้ตื่นขึ้นมามือขัดหลัง ย่างต้วยเต้ต้วยเต้ <laughs> เห็นของอยู่พันหน้าพันตาบ่จักเอาออกได้บัด งาหนามยุดขนทางก็บ่ออก นั่นเรียกว่าตาบ่มีคนน้อย <coughs> เบิ่งเด้อทาง ทำไปมาดก็มาทางหันน้ำเด้ ห่อสิ่งห่อของก็ แจกกันเบิ่งกัน เอาระเบียบใหม่ ทางลำไปมาด เห็นลำไปมาดไปวัด ถือเสื่อไปพร้อมก็เลยเอาเป็นตัวอย่าง ที่วัดนี้ไม่มีการปูเสื่อต้อนรับ ใครอยากนั่งดีก็เอามาเองใครอยากฉันดีก็เอามาเอง ถ้าพระ10 รูปก็ให้11ห่ออีกห่อหนึ่งเหลือไว้ถ้ากิน ฉันใส่บาตรเราไม่เห็นน่ะ มันผีหลอกหลาย คนว่าดอกหลวงพ่อเลี้ยงแต่ผีหลอก <laughs> รู้จักดอก เรื่องนาฏบุญกุศลดอกตนโยมลูกหลานญาติพี่น้องเสียสละมา ทำท่านก็ดีใส่บาตรก็ดี นั่งสมาธิเจริญเมตตาภาวนาสวดมนต์ไหว้พระก็ดีเป็นบุญกุศลบุญกุศลพวกเราได้ทำแล้วนี้บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์พร้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลกนี้จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาองค์ตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจหายจากทุกโศกโรคภัย การงานจึงใดการเงินจึงใดปรารถนาจึงใดอันใดจงสำเร็จจงสำเร็จสมดังความมุ่งมั่นปรารถนา โดยเฉพาะในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจงพากันตั้งอกตั้งใจอยู่ในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วจงมีดวงจิตดวงใจเห็นได้เห็นมรรคเห็นผลเห็นสวรรค์เห็นพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิด อัปโลก เวเนโม โต สัพพสันตาภวัต สัพพเวรมติกันโต เนปุโต จตุวังภวันสัพพิติโย วิวัจจันตุสัพพโล โค เวนัสตุมาเตภวัต ตรายโย สุเช เท คายโยโกภาวะ ภิวา เส เดสเน จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏฐานเตอายุ โน สุขัง วา รัง ห่างความการ